ควงคู่กันไปร่วมทริปดำน้ำเกาะเต่ากับแก๊งเพื่อนสนิทสำหรับคู่หวานนิกกี้ ณฉัตรกับก้อยอรัชพร แต่ความหวานก็ไม่มีแผ่ว เพราะทั้งคู่ผลัดกันลงสตอรี่อวดโมเมนต์คู่รัวๆ ทั้งหยอกเอินกันบ้าง อ้อนกันบ้าง ตบมุกกันโบ๊ะบะ ทำเอาแฟนคลับขาหื่นฟินกันแบบไม่มีพักเลยล่ะค่ะสำหรับทริปนี้
ผมมีหนวดแล้วเท่ไหมครับ
เท่มากครับ
หน้าเหมือนใครครับ ฮะ น้องเหมือนเจนนี่ผสมซูซี่เลย
ฮ่าฮ่าอยู่แหละ
กาดำ
กำดา
กาขาว
ก้าวขา
กากับกับหมู
กู้กับกับหมา
กากินของหมู
กู้กินหัวหมา
กากินขี้หมู
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกูอะไร
กูกินขี้หมาอะไรอะอะไรอะ เธอ
ดูหนวด
เธอทำให้น้องอ้วนมาก
ไม่อ้วนเจนนี่ก็มีแก้มเหมือนหนูแหละ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าคนเราอ่ะน้องก้อยเมื่อก่อนเราคิดว่าหน้าแบบมีแก้มเราก็ดูหน้าอ้วนใช่ป่ะแต่
เจนนี่ปานันนะ พรีเซนเตอร์คนสวย ยอดต้องขึ้นแน่เลยเพราะซื้อกันทุกวัน โอ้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 